สวัสดีจ้า ทักทายเช้าวันเสาร์ที่ 18 เนาะจ้า 18 พฤศจิกา 2566 เนาะจ้า กะบ่เช้าปานใดดอกจ้า กะ 9 โมงกว่าสิ 10 โมงแล้วเนาะจ้า แดดแฮงแล้ว มื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงผักกวางตุ้งเนาะจ้า หรือว่าผักกะจ้อนเนาะ อยู่สวนเฮานี่มีสองรุ่นจ้า ตอนนี้ อันนี้เป็นรุ่นสองเนาะจ้า อันนี้ตอนเช้าตัดไปแล้วเด้อจ้ารอบหนึ่ง ที่เห็นดอกนี่ก็จะพร้อมตัดมื้ออื่นเช้านะจ้า อันนี้เป็นรุ่นที่สองเด้อจ้า ดอกก็เริ่มยาวแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ มีอยู่เจ็ดแปลงเนาะจ้า ฝั่งนี้หกแปลง แล้วก็อยู่หัวมุมนั่นแปลงหนึ่งเนาะจ้า อันนี้เป็นกะจ้อนรุ่นสองจ้า มาจากต้นกล้าแปลงเดียวกันละจ้า แต่ว่าหังเอาย้ายกล้ามาลงหลังจากรุ่นแรกอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ จ้า ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ตัดไปหลายมีดแล้วจ้า เป็นต้น เป็นตัดไปหลายตอแล้ว อันนี้จะเป็นแหนงแล้วจ้า อันนี้เป็นรุ่นแรกแล้วจ้า ปลูกอีหยังก็งามพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวจ้า ยาวอาหลาดเลย รุ่นนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีเก้าหนานจ้า นี่นะจ้า ก็เอาภาพบรรยากาศเช้าอากาศเย็นๆ มาฝากเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า